สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมวิธีซอยผมด้วยกรรไกรนะครับ มาชมกันนะครับ ช่อแรกอาจารย์วันดีกำหนดความยาวที่ช่อกลางก่อนนะครับกลางศีรษะ แล้วทุกช่อก็ยกเชื่อมกัน กระจายรอบเชื่อมกันทั้งศีรษะเลยนะครับทุกช่อให้ balance กันเชื่อมกันนะครับอาจารย์วันดีจะจัดจากผมช่อบนลงมาหาช่อด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วถึงจะเชื่อมจากด้านล่างไปหาด้านบนอีกครั้งหนึ่ง เวลาเราซอยผมกำหนดกำหนดความยาวช่อแรกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อที่สองที่สามไล่ระดับลงมาก็ให้เชื่อมกัน ทุกช่อให้เชื่อมกัน balance กันนะครับ อาจารย์ดีจะตัดจากด้านบนลงมาหาด้านล่างแล้วก็เก็บจากด้านล่างเชื่อมไปหาด้านบน นะครับ ทุกช่อยกขึ้นไปตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะเลยนะครับข้างหน้าก็ยกขึ้นไปเชื่อมกับด้านบน ที่ยกขึ้นตัดแบบนี้เวลาปล่อยผมลงมาผมจะเป็นผมสไลด์นะครับผมด้านหน้า จะไม่แข็งทื่อนะครับปลายผมจะพลิ้ว อาจารย์วันดีจะขึ้น จากด้านซ้ายจบด้านขวาเลยนะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ ทรงนี้เรียกทรง ทวิตกี้สั้นหรือจะเรียกซอยสั้น ซอยลากไซสั้นเปิดหูไว้จอนนะครับเวลาลูกค้าสั่ง เซตธรรมชาติปล่อยลงธรรมชาติได้สระแล้วก็เป็นทรงเลยหรือจะเซตเสยได้หมดนะครับทรงนี้ อาจารย์วันนี้จะตัดจากด้านบนลงมาหาด้านล่างนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็จะตัด จากด้านล่างขึ้นเชื่อมไปหาด้านบนเวลาซอย มาชมตามในคลิปได้นะครับ จะรู้ได้ไงครับเวลาเราใช้หวียกตัด เราจะยกผมตัดผมที่ตัดแล้วนะครับขึ้นมาวัด กับผมที่ยังไม่ได้ตัดทุกครั้งนะครับที่ ในการ เวลาเราเอาหวีเข้าไป เวลาผมที่ตัดแล้วกำลังจะหลุดจากหวี เราก็จะตัดผมส่วนที่ ยาวให้เชื่อมกันนะครับทุกช่อกรอบผมด้านข้าง ตั้งแต่จรมาถึง ด้านหลังนะครับหลังใบหู เวลา ใช้กรรไกร เก็บงานจะต้อง ไม่ให้เข้าไปในขอบผมนะครับจะอยู่ที่นอก ขอบผมนิดนึงนะครับทรงถึงจะพลิ้วนะครับ ด้านหลังเราจะตัด ลงมาหาด้านล่างเหมือนกันนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันนะครับอาจารย์วันดีจะเฉียงปลายกรรไกรไปหาปลายผมนิดนึงนะครับไม่ตัดขวางนะครับไม่วางกรรไกรขวาง ตัดจากบนลงมาหาด้านล่างปลายกรรไกรจะทิ่มลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับสังเกตดูเวลาอาจารย์วันดี ซอยนะครับผมทรงสไลด์แบบนี้นะครับ เส้นผมจะเชื่อมกันจากตัดจากด้านบนลงมาหาด้านล่างเสร็จแล้วก็เก็บจากด้านล่างเชื่อมไปหาด้านบนผมด้านหลังจะเป็นผมทุยนะครับ มาชมวิธีซอยนะครับ ทุกครั้งนะครับยกขึ้นมาเอาผมที่ตัดแล้วขึ้นมาวัดด้วยทุกครั้งนะครับ พอผมที่ตัดแล้วกำลังจะหลุดจากหวีที่เรายกเชื่อมไปก็ตัดผมที่ยังไม่ได้ตัดออกเชื่อมได้เลยนะครับ พอเหลือบางแล้วเราถึงจะมา ควงตรงกรอบผมช่วงใบหูช่วงท้ายทอยช่วง หลังใบหูนะครับ เวลาเล็มกรอบผมก็อยู่ที่ริมนอกกรอบผมนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดความพลิ้วหวานนะครับไม่ไม่ให้แข็งทื่อนะครับ ดูวิธียกตัดนะครับวิธีตัดทรงซอยด้วยกรรไกรแบบนี้ก็เป็นวิธีที่ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ในการตัด มาชมกันนะครับ เวลาเราควง ผมเหลือบางแล้วถึงจะควงได้นะครับถ้าเราควงแต่แรกเลยที่ตอนผมหนาๆคลุมหูอยู่ผมจะเป็นชั้นนะครับจะเก็บงานยากนะครับจะดูไม่สวย ผมด้านหน้าก็เชื่อมไปหาด้านบนผมทรงนี้ซอยเสร็จแล้ว สระเสร็จก็เป็นทรงเลยนะครับเราจะเช็ดเสยก็ได้จะปล่อยธรรมชาติก็เป็นทรงนะครับ เรียกซอยสั้น เรียกทรงทวิกกี้สั้นได้หมดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ แล้วก็เซตทรงได้เลยนะครับ เราจะเป่าไดเซตทรง ผมด้านหลังจะเป็นผมทุยๆนะครับ อันนี้ผมลูกค้ายังเปียกอยู่ เก็บงาน เดี๋ยวไดเซตทรง เวลาหวีผมหวีเบาๆนะครับ มาชมนะครับ ซอยเปิดหูไว้จรนะครับ เทค